ต้องสงวนพื้นที่สมอง ก็เป็น คำพูด ที่ควรจดจำต้องสงวนพื้นที่ เอาไว้ จดจำสิ่งที่ดีๆ ประเดี๋ยวถ้าหากว่าเราไม่กันพื้นที่ดีๆเอาไว้จดจำสิ่งที่ดีๆ ประเดี๋ยวผักตบชวาแห่ง มลภาวะกิเลสก็เต็มคลองธรรมในสมองของเรา ก็น่าจะเป็นแนวคิดอีกแนวหนึ่งเอามาปรับมาสอนตัวเองให้ดี ก็มองเห็นภาพไปอย่างนั้นก็เลยพูดออกมาตามความรู้สึก ก็ นี่ก็จะ ปีใหม่แล้วปีใหม่ เราก็จะเริ่ม ตั้งแต่วันนี้ว่าเราจะนำสิ่งดีๆเข้ามาในความคิดความอ่าน ให้เรา มีความทุกข์น้อยกับชีวิตประจำวัน ก็เห็นจะมีธรรมะนี่นะครับ ธรรมะนี่ มาเรียนรู้มาฝึกตัวเองให้รู้จักการ วางและปล่อยได้ ให้เราเห็นทุกข์ว่าเราควรจะอยู่กับทุกข์แบบไหนด้วยความพอเหมาะ อย่างทุกวันนี้ก็ความเจ็บป่วยที่เป็นอยู่นี่ ทำให้เราคุ้นเคยว่าเรายอมรับอยู่ได้แล้วก็อยู่อย่างสบาย ปวดกว่านี้ก็ทนได้เจ็บกว่านี้ก็ทนได้ เรียกว่าชากว่านี้ก็ทนได้ ถึงจะ เจ็บปวดจนขาดดิ้นไปเลยก็ พอใจยอมรับทุกอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วไม่มีอะไรที่เกินกว่านี้ไปได้แล้ว อยู่ก็ได้ตายก็ยอมรับได้ทุกประการ นี่แหละคือความสุขที่ตาวินัยได้รับ เอามาสอนตัวเองปกติทุรนทุรายโอดโอย ยิ่งร้องโอดโอยยิ่งไม่เหมือนไม่มีที่จะอยู่เหมือนกับไม่มีความสุข เดี๋ยวก็ไปหาหมอนู่นหาหมอนี่ สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายโดยที่ว่าไปหาหมอแล้วก็ไม่มีหายที่จริงเราพอมายอมรับว่า ให้เราก็อยู่ได้ที่เราเป็นอย่างนี้ ในสภาวะที่แบบเมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องวิ่งหาหมอหายา แต่มาวันนี้เอ๊ะก็เจ็บเท่ากันปวดเท่ากันแต่เราทนได้อยู่ได้ ก็อยู่สบาย ที่จะคิดว่า จะให้หายไม่หายแล้วป่านนี้แล้ว76แล้วก็เป็นโรคประจำตัวคนที่เขาไม่ เจ็บไม่ป่วยไม่มีบางรายถึงนอนติดเตียงของเรานี่ยัง ขึ้นข้างบนลงข้างล่างเต้นแรงเต้นกาเฮฮาเล่นไลน์คุยกับคนโน้นคนนี้สนุกสนาน ยังไปได้ก็ถือว่า ไม่เลว ที่จะดีกว่านี้ถึงไม่ได้ก็อย่าให้เลวไปกว่านี้ก็แล้วกัน ก็นับว่า เป็นมงคลชีวิตในเรื่องของธรรมะนี่อย่างยิ่งเลยทีเดียว นี่เอามาเป็นธรรมะชาวบ้านนั่นเองครับ เพราะว่า ถึงโลกุตระเรา ทำอย่างเขาไม่ได้ฝ่ายนิพพานอะไรเราไม่เข้าใจ ไปกับเขาไม่ได้เราเอาแค่ อยู่ทุกวันนี้ไม่มีความทุกข์หรือว่ามีความทุกข์น้อยลงอะไรอย่างนี้ ก็พอใจถึงไม่มีความสุขมากไปกว่านี้ แต่มี ความเป็นอยู่ขนาดนี้ก็พอใจแล้วครับ แล้วอาจารย์ปู่รับประทานอาหารอะไร เสร็จเรียบร้อยยังแล้วเข้าห้องน้ำห้องท่าท่านมีอะไรที่จะสาธยายก็ขอเชิญครับท่าน หรือท่านสมหวังก็ได้นะครับ หรืออาจารย์นงนาถก็ได้นะครับ